ท่องตำนานไปกับอริชัย อภินิหารเรื่องเล่าของหลวงปู่สวง ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง อี พี เจ็ด ชุด ภิกษุผู้ติดตามหลวงปู่สวง
ไก่มันโดนโรคหา ที่ว่าไก่มันจะตายหมดทุกเล้าเนี่ยนะอยู่ตรงไหนตายหมด ทีนี้ทำยังไงเนาะก็เลยเอาไปให้หลวงพ่อน่ะอุ้มไปให้หลวงพ่อท่านลูบท่านจับท่านลูบท่านเป่า เป่าทีนี้ พอเอาเอามาที่บ้านเนี่ยที่พี่เอที่บ้านตะมุงเนี่ยนะทีนี้ไก่มันมันหายครับ
อืม
ไม่มีลูกคงลูกหาอะไรทีนี้หายหายทีนี้บอกเลยอะ ไอ้ลูกเอ้า มันมันเต้าระบ้าที่ก็บอกว่าไม่มีลูกหาแล้วหายแล้วว่าอยู่ตุจวบ้านไรเหรอเออบ้านเองอ่ะอยู่เอาไปชนได้ไหม <laughs> ถามเอาไปชนก็เลยเอาไปชนเอาไปชนอ้าวเกิดชนะก็ไก่พื้นบ้านไม่ใช่ไก่ชนนะไก่พื้นบ้านไก่ที่ต้มที่แกงกันกินนั่นน่ะเอาไปก็ชนะก็เลยเออดีไก่ของท่านก็เลย ทีนี้ท่านบอกว่าทำยังไงถึงไก่ชนะบอกไม่ไม่เป็นไรก็ลูบหัวมันลูบหัวมันแล้วก็ลูบมาหลังแล้วก็ปล่อยจับนั่นนะครับปล่อยจับมันก็ชนะก็เลยเอามาตั้งแต่โน่น แล้วส่วนหลังมาทีหลังผมก็เอามาเอามาสามตัว เอามาปล่อยที่ถ้ำมวกเหล็กก็ให้วัดบุญยฤทธิ์ไปตัวหนึ่งผมเอาไปปล่อยวัดบุญยฤทธิ์อาจารย์จร ครับนั่นนะตัวหนึ่งแล้วก็ถ้ำตะเพียนทองตัวหนึ่ง แล้วผมเอามาตัวหนึ่งเอามาแล้วก็ที่ผมเอามานี่มันเป็นเหลนมันแล้วเหลนมัน <laughs> นานจัดมันนั่นหมด ครับเวลาช่วงเย็นๆเนี่ยไก่ขันปุ๊บท่านจะขันตาม
ขันตามไก่
ครับขันตามอ่าพอไก่ขันกึกกึกกึกท่านก็ขันตามกึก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  <laughs> ขันตามแต่ขันท่านจะไม่หันหน้า หาใครนะท่านก็อยู่อย่างนั้นน่ะ ขันก็ก้มหน้าอยู่อย่างนั้นน่ะก็เขี่ยไฟเล่นอะไรเล่น แต่ไฟนี่อย่าให้ขาดไฟตรงไหนก็แล้วแต่ ต้องก่อให้ท่านเนี่ยที่กสิณไฟที่ผมเอามานี่ อันนี้เป็นรุ่นรุ่นรุ่นที่สี่ที่ห้าแล้วมั้งอันนี้ที่บ้านจบก
หมายถึงอะไรกสิณไฟ
อ่าที่ก่อไฟก่อฟืนนั่นน่ะ ทีนี้ไอ้ที่ผมเอามาเพราะอะไรพินิหารถึงเอามา ก่อไฟปุ๊บอ่าท่านก็เอาขากายเลยกายฟืนตัวนั้นน่ะไฟก็ไหม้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 ไป
แล้วเห็นเลยเหรอ
เห็นเลยครับเห็นเลยนะไฟก็ควันขโมงเลยแต่ท่านไม่เป็นไรถึงผมเอาไอ้ ขี้เถ้าตัวนั้นมามาผสมในมวลสารพวกพระผมยังเก็บไว้แล้วก็ส่งไปอ่าที่เขาจะทำพระทำอะไรผมก็ส่งให้เขาไปคนละนิดละหน่อยนั่นนะกสิณไฟช่วงนั้นแน่นอน <laughs> แต่อันอื่นเยอะแต่ว่าผมไม่เอาเอาตัวที่ท่านเอาขากาย ขากายแล้วไฟไม่ไหม้ตีนไม่ไหม้ขาท่าน ผมก็เลยเอามันเป็นน่าจะเป็น อ่าไม้ตะแบกหรือไม้ ไม้ตาดไม้นี่นะครับเป็นไม้เหลี่ยมๆแถวนั้นเนี่ยเยอะครับทำทุ่งนา นั่นนะ พอ อ่า ก็ตกมาเนาะเป็นเดือนสองเดือนก็ไปอีกนะทีนี้ไปอีก ไปทีนี้ญาติโยมทางนู่นทางนี้บอกอาจารย์พาไปหน่อยสิอยากเห็นหลวงปู่ <laughs> บอกช่วงผมมาละท่านปีสามหกนะมาละท่านแบบปีสามหกนี่เริ่มมีมีญาติโยมมีรถมีลาเยอะ อ่าคนนี้รับไปนู่นอ่าคนนี้รับไปนู่น ไปทั่วเลยนู่นบ้านเสียเสียอินผมก็ไปในกรุงเทพไปครับเสียอินผมก็ไป ไปให้ โยมก็ให้ผมพาไปไปก็ไปเห็นที่ท่านเขียนท่านอะไรท่านก็นั่งอยู่ในเก้าอี้นะก็ที่ในรูปมีในรูปมี ในเก้าอี้ท่านนั่งเอาไปตั้งหลายโอ้หลายเกือบเดือนนะมั้งอยู่นั้นไม่ยอมให้ท่านไปไหนเลย
โอ้โฮ อยู่ที่บ้านเขาเป็นเดือนเลยเหรอ
ครับนั่นน่ะพอท่านให้หวย
อ๋อ
<laughs> ให้โชคให้ลาภนั่นน่ะก็กลาง
ที่อยู่ที่ไหนครับตอนนั้นบ้านนั้น
ผมจำไม่ได้เดี๋ยวนี้อยู่ที่กรุงเทพครับ
เอออยู่กรุงเทพ
ครับแต่รู้รู้แต่ชื่อว่าเป็นเสียเสียอินเนี่ยนะเสียอิน เขาก็รวยเขาก็มีเงินมีทองอะเนาะเขาก็เออนั่นน่ะช่วยหลวงปู่ ช่วงก็เขาก็พาไปส่งหลวงปู่น่ะ ก็ช่วงที่ที่จะมาวัดทรัพย์น้อยเนี่ยนะไปนี่ก่อนไปนี่ก่อน นะผมมาละช่วงสามหกเนี่ยที่ท่านมาที่ถ้ำมวกเหล็ก ถ้ำมวกเหล็กก็มาอยู่ได้สองสามคืนโอ้ท่านมาท่านก็เคาะไอ้นู่นเคาะไอ้นี่หัก <laughs> ท่านก็เอามากองกองวันนั้นผมไปผมก็เอามา แบบ เป็นไอ้ก้อนหินก้อนอะไรนะครับท่านก็เก็บเก็บแล้วก็โยนกองกองกองไว้ นะผมก็เลยเก็บไว้รอยเขียนท่านยังอยู่ในถ้ำเลยแต่มันจะจางบ้างแหละจางว่าอยู่ในถ้ำจะถ้ำมวกเหล็ก จาง วันนั้นผมไปไปก็ไปเจอได้ อ่าประคตท่านแล้วก็ ชานหมากยังอยู่ชานหมากท่านแล้วก็ ก้นบุหรี่อ่ายังอยู่ใบตองยังอยู่ผมก็เอามา เอามาทำมวลสาร ตรงที่ท่านนั่งเนี่ยผมจะนั่งอีกแถบหนึ่งพอท่านมาก็ให้ท่านนั่งตรงนี้ท่านก็โอ้ <laughs> ไม่เป็นสุขเลยเหมือนเด็ก <laughs> เดี๋ยวก็เดินไปหักโน่นเดี๋ยวก็เดินไปทุบไอ้นี่ทุบไอ้นั่นทุบหมดเลยเอามากองกองครับนั่นน่ะกองหมด ได้อยู่สองสามวันนะก็ให้โยมก็ให้โยมที่นี่น่ะรามินทาเนี่ยน่ะ ส่งกลับ ส่งไปที่ที่อ่าบ้านละลมนะบ้านละลมแต่ไม่รู้ตรงไหนนะผมจำไม่ได้ บอกว่าไปส่งหลวงปู่เลยนะเขากลับมาไปส่งหลวงปู่แล้วเขาไปคืนหนึ่งบอกเออไม่เป็นไรรักดีแล้วล่ะ นั่นนะคนที่ว่ามีกล้องมีวิดีโอมีอะไรทุกอย่างเลยนะเขาถ่ายตลอดหลวงปู่อยู่ตรงไหนถ่ายตลอดเลยครับอยู่ที่บ้านสนออาวอยเนี่ยก็ถ่ายตลอดอยู่ที่ต้นตราดต้นใหญ่ๆแล้วก็ถ่าย ที่นอนในกันแทกันแทนาเนี่ยนะนั่นนะก็ถ่ายก่อนจะถึงบ้านใจดีช่วงนั้น
น่าเสียดายนะ
ครับนั่นนะ ไม่เห็นแกลงเลยนะเสียดายนั่นนะ ท่านก็มา ก็ช่วงหลังเนี่ยมาละปีสามสามหก ทีนี้ญาติโยมอยากจะเจอหลวงปู่อ่ะอาจารย์พาไปหน่อยอ่าผมก็พาไป <laughs> พา
เจอไหมฮะ
เจอครับบางคนก็ไม่เจอ บางคนไม่เจอกลับมาอีกอ่าไปอีกอ่าเจอก็เหมือนอ่าป้ามะลิ ที่ มีบ้านจัดสรรอยู่ที่บึงสัมพันธ์สมอทอดนะนั่นน่ะเท่าแก่ไอ้ใหญ่ไปก็เจอครับแล้วก็เขาก็รวยแล้ว ให้หลวงปู่ลงไอ้นั่นให้ลงอักขระให้มาติดบ้าน ก็รวย นั่นนะกำนันหลุยนั่นนะก็แต่งตั้งก็ได้เป็นผู้ใหญ่ชันแต่งตั้งก็ได้เป็นเมียเขาไป เมียไปหาหลวงปู่ทั้งๆที่งานทางนี้เลือกตั้งไม่อยู่ <laughs> ไปหาหลวงปู่โทรมาได้เป็นไหมเป็นแล้ว <laughs> นั่นนะได้เป็นทุกคนเลยไปหาหลวงปู่เป็น
อย่างอภินิหาร
ครับ
มากๆเลยที่เห็นอุ้ยไม่น่าจะเป็นไปได้ก็เป็นไปได้มีพวกอะไรเงี้ย
ครับก็ ก็นั่นนะครับก็ บางคนนู่นก็เห็นหลวงปู่อยู่นี่อ่าบางคนก็เห็นหลวงปู่อยู่นู่น ก็เถียงกันไปเถียงกันมาแต่แต่หลวงปู่ก็อยู่จริงๆนะครับอยู่ที่บ้านก็อยู่จริงๆก็เพิ่งใส่ใส่บาตรใส่อะไรอยู่บ้านตะมุงก็อยู่ครับก็อยู่นั่นนะอ้าวอ้าวหลวงพ่ออาจก็ว่านู่นอยู่นู่นเลยอยู่ที่วัด <laughs> อยู่ที่วัดว่าเออว่ายังไงนะนั่นนะมาช่วงหลังเออยังยังไม่จบนะเดี๋ยว อีกเที่ยวหนึ่ง <laughs> อีกเที่ยวหนึ่งย้อนย้อน ช่วงที่ผมไปกับหลวงปู่อาจ วัดภูปะปังผมไปที่วัดท่านนะ ไปอยู่ครั้งหนึ่งไปเจอที่กระท่อมท่าน ไปท่านก็อยู่ที่กระท่อมนั่นนะ ทีนี้หลวงพ่ออาจ หลวงพ่ออาจแกให้ร่มผมมาประมาณสิบ สิบสองอันแต่ผมแจกหมดแล้ว ที่หลวงปู่ช่วงนั้นรู้สึกจะเป็นกฐินหรืออะไรเนี่ยนะก็ถวายหลวงหลวงปู่เราเนี่ยนะหลวงปู่สวงเราเนี่ยนะ และหลวงพ่ออาจหลวงปู่อาจนี่ก็เก็บไว้อ่าพวกไตรผ้าอะไรทุกอย่างเก็บไว้ นั่นนะที่กระท่อม แต่ช่วงนี้ไม่มีผมก็ แต่กระดานเอาไปวัดอันหนึ่งกระดานใหญ่ รื้อรื้อหมดแล้วก็เหลือที่บ้านหลังหนึ่งถัดไปนะ <laughs> หลวงปู่แกเผา <laughs> เผาไม่ไหม้ นั่นนะ ไม่ไหม้ก็ช่วงนั้นก็มาที่บ้านตะมุงหลวงปู่อาจก็มานะหลวงพ่ออาจก็มาอยู่หลวงปู่ ก็เลยพาหลวงพ่อ มาละปุ๊บไม่เจอหลวงพ่อทีนี้หลวงพ่ออาจพาผมไปประเทศเขมรไปที่บ้านท่าน
หลวงปู่สวงพาอาจารย์สมจิตไปบ้านท่าน และจะได้พบกับใครบ้าง ติดตามชมในคลิปหน้า แต่ทางรายการขอฝากบอกบุญศิษย์หลวงปู่สวงร่วมกันสร้างกระท่อมให้ปู่ โดยท่านจะได้รับพระผงหลวงปู่สวง ซึ่งมวลสารเป็นสิ่งของของหลวงปู่มากมาย ได้บุญแล้วยังได้รับพระผงหลวงปู่สวง ที่อาจารย์สมจิตตั้งใจทำเพื่อสร้างกระท่อมให้กับหลวงปู่ ที่สำนักสงฆ์มานกิจไพศาลที่ตำบลชอนน้อยอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ร่วมบุญโดยโอนเข้าบัญชีอาจารย์สมจิตวงศ์คำหาร ธนาคารออมสิน หมายเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง ทางรายการท่องตำนานไปกับอริชัย ขอเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆท่าน สวัสดีครับ